สวัสดีครับเพื่อนๆผมณัฐวุฒิ ภู่เพชรนะครับก็วันนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงเรื่องของเจ้าเครื่องมือตัวใหม่นะครับของทีม ELITE-SSC นะครับก็คือ ชุดธุรกิจนะครับบวกแฟ้ม OPP นั่นเองนะครับผมกำลังจะบอกเพื่อนๆว่าตอนนี้เนี่ยทีม ELITE-SSC เนี่ยก็มีการพัฒนานะครับแล้วก็มีการคิดค้นนะครับเครื่องมือใหม่ๆออกมาเรื่อยๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการทำการตลาดทั้งแบบออนไลน์นะครับแล้วก็แบบออฟไลน์นะครับเครื่องมือตัวนี้เนี่ยก็จะช่วยเพื่อนๆนะครับสามารถเนี่ย ไปปิดการขายนะครับผู้สนใจแบบออฟไลน์ได้ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยคอนเซปต์ในการออกแบบของผมเนี่ยผมอยากจะให้มันดูเป็นเหมือนหนังสือการ์ตูนมากกว่านะครับเวลาเราไปปิดการขายหรือว่าเวลาเราไปคุยกับผู้สนใจเนี่ยเขาจะได้ไม่รู้สึกว่าเฮ้ยเนี่ย เขากำลังถูกปิดการขายนะแต่ผมอยากให้เพื่อนๆเนี่ยถือแฟ้มเล่มนี้แล้วเหมือนเราไปเล่าการ์ตูนให้เขาฟังนะครับอันนี้คือความโชคดีอย่างหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ร่วมกับทีม ELITE-SSC เพราะว่าจริงๆเนี่ยเรามีเครื่องไม้เครื่องมือนะครับที่จะช่วย support ให้เพื่อนเนี่ยประสบความสำเร็จนะครับผ่านเจ้าระบบที่ชื่อว่าระบบ Elite 854 ครับก็คือ8 Step 5 Start แล้วก็4 Follow นะครับเป็นระบบที่ช่วยเพื่อนๆเนี่ยมีงานมีเงินครบจบในระบบเดียวครับซึ่งในอนาคตเนี่ยเราก็จะมีการพัฒนาในส่วนของแอปพลิเคชันของทีมด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครนะครับที่ต้องบอกว่าเข้าร่วมทีม ELITE-SSC เนี่ยถือว่าโชคดีมากเพราะว่าเราเนี่ยมีระบบ support ที่ครบทั้งหมดเลยครับมีงานมีเงินครบจบในระบบเดียวครับสวัสดีครับ